สวัสดีครับทักทายทุกคนครับ พ้อกันคลิปที่สองเนาะก่อนที่จะไป ทำงานนะครับพี่น้อง ทุกคนนะครับยินดีเข้าสู่ช่องอนุนน้ำโขงครับ อันนี้เป็น อี พี ที่สองเนาะอนุนน้ำโขงพาพี่น้องเข้ามา เก็บบรรยากาศสวยๆงามๆแถวๆหาด น้ำรินนะครับเนาะที่เก่าที่เดิมอนุนน้ำโขงก็ มีเวลาก็สิแวะมาพาพี่น้องเข้ามา เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะ อนุนน้ำโขงเป็นทางผ่านครับทุกคนเป็นทางผ่าน ก็เลยแวะพาทุกๆคนมาเบิ่งความสวยงามตอนเช้าๆก่อนจะไปทำงานครับทุกคน นะครับ ไปดูบรรยากาศได้เลยครับขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านนะครับที่มาให้กำลังใจอนุนน้ำโขงเด้อนะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับเวลานี้เนาะ เวลานี้เป็น ประมาณ หกโมงครึ่งแล้วครับทุกคนหกโมงครึ่งแล้วเนาะบรรยากาศแบบนี้เขาก็หาเบิ่งได้ยาก เพราะว่า เขาต้องตื่นแต่เช้าอีหลีนะครับถ้าเกิดบ่ได้มาทำงานเขาก็สิ บ่เห็นเลยเนาะถ้าเกิดเขาบ่ได้มาทำงานเขาก็สิบ่เห็นบรรยากาศแบบนี้เนาะครับ บ่เห็นบรรยากาศแบบ ตอนเช้าๆ ตอนเช้าๆประมาณหกโมงกว่าๆเนาะ บางเทื่อผม ว่างๆก็สิพาพี่น้องเข้ามา พาพี่น้องเข้ามานั่งเล่นนะครับ ชมบรรยากาศสวยๆงามๆแถวๆหาด น้ำรินเนาะ ก่อนที่ไปทำงานครับมีเวลาก็สิพามาไปไปเบิ่งบรรยากาศสวยๆงามๆพี่น้อง เนี่ยครับประมาณนี้เนาะ อันนี้ นะครับคลื่นตีเขาหาฟังเบาๆนะครับ เนี่ยพี่น้องความสุขคนเฮามันก็บ่คือกันเนาะแต่ละคนแต่ละท่านนะครับการทำงาน บางคนก็มีความสุขกับการทำงานเนาะครับบางคนก็มีความสุขกับการออกท่องเที่ยว บางคนก็มีความสุข ในแบบฉบับของเจ้าของเนาะ อย่าไปเลียนแบบใครครับพี่น้องเอาความสุขของเฮานี่ล่ะเป็นที่ตั้งเนาะ เฮาสิทำอะไรก็อย่าเบียดเบียนคนอื่นแล้วก็เจ้าของก็พอแล้วครับ ทำงานทำการ มีเวลาก็หาเวลา พักผ่อน นะครับหาเวลาพักผ่อนหย่อนใจ บรรยากาศสวยๆงามๆนะครับออกท่องเที่ยวเนี่ยก็ดีถ้าเกิดมีเวลาเนาะแต่ว่านุ่มคงบ่ค่อยมีเวลาครับทุกคนทำงานทุกมื้อเนาะทำงานทุกมื้อถ้าเกิดมีเวลาก็สิเจียดมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะ ตอนเช้าๆประมาณนี้เด้อครับทุกคนเด้อ อืม นะครับ ครับ ก็ มาเว้าจากันทักทายกันกับพี่น้องเฮา ทุกๆเช้านะครับ บ่ว่าสิบางเทื่อก็อยู่หาดพะยูนบางเทื่อก็อยู่หาด พะลาเนาะบางเทื่อก็อยู่หาด น้ำรินนั่นสิล่ะครับทุกคน นะครับประมาณนี้ นะครับเก็บเวลาเก็บบรรยากาศสวยๆงามๆไปฝากพี่ฝากน้องเฮา ทางไกลทางไกลนะครับเป็นจังไดเนาะพี่น้องหนาวๆสิใส่เสื้อหนาๆเด้อ มันสิเจ็บป่วยไข้บ่ดีเนาะครับเนาะ <laughs> ดูแลสุขภาพครับ ไปตามบรรยากาศ ตามฤดูกาลเนาะบางฤดูกาลก็ร้อนก็หนาว นะครับแต่ละบรรยากาศก็บ่คือกันเพราะฉะนั้นก็ เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนนะครับเด้อ อนุคงต้องขอตัวไปทำงานก่อนเนาะ คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเนาะครับเก็บบรรยากาศสวยๆให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อนก่อนจะไปทำงานนะครับ ไปกันเลยครับ ครับ สวัสดีครับทุกๆคนครับ อนุมคงกับจ้องไปทำงานแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้เนาะ ฝากพี่น้องทุกๆคนฝากกดไลค์กดติดตามอนุมคงนี่เด้อครับเด้อก็ที่มา คุยมาเว้าจาภาษาชาวบ้านมา ถ่ายบรรยากาศสวยๆงามๆแถวแถวหาดแถวแถวทะเลให้พี่น้องเฮาชม อีกคือเก่าเนาะครับคือเก่าคือเดิม มีเวลาก็สิแวะมาเนาะครับ เวลานี้ก็หกโมงครึ่งแล้วมันสิบ่ทำงานสิบ่ทันงานเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คิดฮอดคิดถึงพี่น้องคือเก่าเด้อครับเด้อ มีความสุขอยู่กับเจ้าของเนาะครับพี่น้องบ่ว่าสิเฮ็ดหยังก็สร้างขอให้บ่เบียดเบียนคนอื่นแล้วก็เจ้าของก็พอนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ ผมฮักแพงแบ่งปันครับพี่น้องครับ บุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกมันบ่แยกออกได้คือไม้ผ่ากลางเด้อครับ ทุกคนเด้อคือจังเขาเขานี่เฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาบุญผู้บ่กินเนาะครับผมคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับ เด้อ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ เด้อครับ